ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสี่โมง จริงๆเขาปิดประมาณสี่โมงครึ่งนะครับแต่ว่าผมมาเกาะเวลานิดนึง เราก็เดินชมวิวนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็กลับ วันนี้อากาศก็ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศา ช่วงสองสามวันนี้ยังไม่มีฝนตกนะฮะก็จะมีประมาณ อ่าอีก สี่วัน ถัดไปก็จะมีฝนตกประมาณวันที่ยี่สิบเก้าวันนี้วันที่ยี่สิบห้า จะมีพายุฤดูร้อน อันนี้คือ ก่อนหน้านี้อาทิตย์หนึ่งนะฮะใบไม้ยังไม่ได้บานอย่างนี้นะครับ เพราะว่าช่วงสองวันที่ผ่านมามันมีฝนตก ทำให้ ใบไม้ก็แตกยอดอ่อนออกมา ก่อนหน้านี้นี่ร้อนมากเพราะว่าใบไม้หล่นหมดเลย ดูเศษใบไม้หล่น โอเคดูทางข้างหน้า ผาสูง นะฮะ ทางเดินไม่ไกลครับประมาณน่าจะประมาณสองร้อยเมตรแต่ว่ามันจะขึ้น ขึ้นแล้วก็ลงเหนื่อยหน่อย ขึ้นเขาลงเขา ทางชันระยะสั้นๆ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ที่เขาถ่ายรูปนะเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปข้างในแป๊บหนึ่ง เพื่อที่จะให้ทุกคนดูว่าข้างในมันยังมีที่เที่ยวอีกไหม นะโอเค ให้ดู นี่ทางเข้าไปข้างในนะครับจริงมันก็มีจุดที่เล่นน้ำได้นะ แต่ว่าบางจุดก็อันตรายนิดนึงเพราะว่าหินมันค่อนข้างลื่น น้ำก็ยังแรงอยู่นะครับ แต่ใครจะมาก็ต้องดูพยากรณ์อากาศดีนะครับเพราะว่า บางทีมันมีพายุ ฤดูร้อนอยู่ข้างบนเขานู่นนะฮะมันก็จะมีน้ำป่าลงมา ตรงจุดนี้ถ้าเกิดมีน้ำป่าก็คือน้ำขึ้นข้างบนนี่เลย เห็นสิทธิ์ไม้ฮะข้างบนนู่นนะฮะ สูงจากระดับน้ำปัจจุบันนะครับ นี่ฮะสูงจากระดับน้ำปัจจุบันก็ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเลยนะครับ ตรงจุดนี้ฤดูฝนก็คือน้ำป่าแรงมาก ก็จะไหลลงไปท่วม หมู่บ้านข้างล่างนู่น แล้วก็ไหลลงน้ำปิงต่อไป จริงๆ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินชมธรรมชาตินะ เพราะว่าก่อนหน้าที่จะเกิด น้ำป่าปีที่ผ่านมาครับ มันจะมีสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ครับเพื่อที่จะเดินอ้อมไปวงกลม สำรวจป่าเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ทางอุทยานเขาจัดไว้ให้ แต่ตอนนี้โดนน้ำป่าพัดก็ ไม่สามารถที่จะข้ามไปอีกฝั่งได้เพราะนั้นเราก็จะไปเดินชมแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว ฝั่งนี้ก็จะมีหินเยอะแยะมากมายสวยๆ นี่ อันนี้ก็สามารถเล่นน้ำได้นะ สวยๆทั้งนั้นเลยจุดนี้ นี่ฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อ เพราะว่าทาง ค่อนข้างที่จะรกนิดนึง ก็จะมีพวก เศษกิ่งไม้อ่าต้นไม้ต้นหญ้า ขึ้นตามทางนะ เพราะว่าทางอุทยานก็ไม่ได้ อ่า จัดการเส้นทางได้อย่างสมบูรณ์เพราะว่ามัน คือมันยังไม่สามารถที่จะเดิน รอบ สำรวจรอบ ตรงที่เขาจัดให้ได้เพราะว่ามันเส้นทางมันขาดนะฮะ จากริมน้ำตรงนี้ครับมันก็จะ มีเส้นทางข้างบนนู่นนะครับ เป็นแนวกันไฟด้วยแล้วก็จะเป็นทางเดินด้วยเดินไปถึงนู่น อ่ะให้ดูอันนี้คือเศษเหล็ก จากสะพานที่โดนน้ำพัดมา นี่ฮะดูเหล็กดิ เหล็กยังงอขนาดนี้ครับ ไม่ต้องคิดเลยว่าน้ำแรงขนาดไหนนะครับ โห จากตรงที่ผมยืนไปถึงตรงที่สะพานที่มันขาดนู่นก็ประมาณสัก สองถึงสามร้อยเมตรนะครับ ตรงนี้ก็สวยนะ แต่หินจะค่อนข้างลื่นนะครับที่เขียวๆเนี่ย ต้องระวังเวลาลงไป หินลื่นมาก ข้างร้อน อากาศร้อนอบอ้าวมากเพราะว่ามันไม่มีลมเลย ดูดิมีปลาไหม เห็นปลาสักตัวเลย ตรงนี้จุดนี้น้ำลึกนะครับ ปลาเนี่ย อู้ ตรงนี้สูงมาก เศษสะพานขาด นะฮะ เหล็กยังบิดเนี่ยบิดหักเลย น้ำมันอย่างแรง หินตรงนี้สวยมากเลยครับ เดินมาก็เห็นแต่เศษสะพานเศษเหล็กนะฮะ เหล็กสะพานเป็นระยะระยะฮะ ตอนนี้ผมเดินมามีผมคนเดียวนะที่เดินมาเนี่ย ไม่มีใครสักคนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะปิดแล้ว นี่ สวยมาก ต่อต่อใกล้ใกล้จะสุดทางแล้ว เดี๋ยวไปดูให้สุดทางเลยว่ามันจะมีมุมไหนสวยๆบ้าง เผื่อใครที่ต้องการที่จะมาเดินสำรวจธรรมชาติจริงๆนะครับ จะได้ดูว่ามันคุ้มไหมที่เรา มาเดินสำรวจกัน แต่ผมสำหรับผมผมว่าคุ้มนะ เพราะว่าถ้ามันไกลกว่านี้ก็ไม่ไหวละ <laughs> เพราะว่าแต่ละจุดก็ จะเป็นหิน หินก็ส่วนใหญ่ ตรงนี้ก็สวยนะ มีหาดทรายด้วย อีกนิดเดียว คือต้องพกน้ำมาด้วยนะครับ เดินอย่างนี้อากาศร้อนนี้มันคอแห้งเร็ว พอคอเราแห้งเรา หายใจเหนื่อยหอบปุ๊บ เราลมมันตีบหายใจไม่ออก ต้องจิบน้ำ เดี๋ยวหาที่ แวะจิบน้ำแป๊บหนึ่ง โอ้ยตรงนี้ไปลำบาก กระโดดนะครับ อีกนิดเดียวเดี๋ยวจะแวะกินน้ำมา อ่าตรงนี้สวยมากเลย ครับ ตรงนี้จะเป็นหาดทรายตื้นๆนะครับ นี่ ใครที่ ไม่เหนื่อยก็เดินจากข้างนอก จากข้างนอกนู่นมาเล่นน้ำตรงนี้ ไม่ต้องกลัวน้ำขุ่นนะครับตรงนี้คุณจะเป็นเพียงผู้เดียวที่ได้เล่นน้ำสะอาด เพราะว่าข้างนอกนี่คนเยอะ อ่ะโอเค จากตรงนี้ไปครับมันก็จะมีทางขึ้นคือขึ้นขึ้นขึ้นไปข้างบนนู่นนู่นนู่น แล้วมันจะมีตรงจุดตรงผานู่นนะฮะ ผานู้นมันจะมีสะพาน สะพานที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเดินเลียบขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไป ไปสำรวจธรรมชาติฝั่งนู้นแล้วก็เดินลงข้างหน้านู่นนะครับ แต่ตอนนี้ ไอ้ตรงผานั้นสะพานมันหายไปแล้ว เพราะว่าน้ำป่าพัดไป เมื่อปลายปีที่แล้วปลายปีหกเจ็ด โอเค พักดื่มน้ำแป๊บหนึ่ง ชมวิวบรรยากาศไป โอเค เดี๋ยว ลองเดินไปตรงจุดที่เป็นสะพานนะฮะที่มันขาด อ่ะ อันนี้เป็นทางขึ้น สำรวจธรรมชาติ อ่ะชันนิดนึง นะครับ ข้างล่าง เห็นไหม เห็นตรงราวเหล็กไหม ตรงนั้นจะเป็นจุดเชื่อมกับสะพาน ซึ่งขาดไปแล้ว ไปดูใกล้ๆนี่อาจจะไกลไป ผมก็จะมาถ่ายอัปเดตทุกๆเดือนจนกว่าเขาจะปิดนะครับ เขาจะปิดช่วงฤดูฝนเพราะว่าน้ำหลากมันไม่สามารถที่จะเล่นได้ แล้วตรงที่ผมเดินมาก็ไม่สามารถเข้ามาได้ เพราะว่าเลียบริมน้ำก็คือ เดินไม่ได้เลยน้ำสูงมาก อ่ะ นี่ เห็นไหม นี่จุดนี้เป็นจุดข้ามสะพาน นี่น้ำพัด ลองคิดดูว่าน้ำมันแรงขนาดไหน สะพานตั้งสูงอ่ะ พังได้ไง เห็นไหม จากที่ผมยืนอยู่ถึง น้ำข้างล่างก็ประมาณสัก ยี่สิบเมตร สูงมากเลยนะตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นช่องแคบเกิดถ้าน้ำลงมาจากข้างบนแรงๆตรงนี้มันแคบใช่ไหมมันก็จะเออขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวไปดู นี่ ขยะขวดน้ำ ลอยมาเต็มเลย จริงๆมันมีทางไปอีกนะ ไปข้างในนู่น จากจุดสะพานนะมันเป็นทางที่ทางตรงเนี้ยไม่ได้ เดินง่ายเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้เป็นทางสำรวจธรรมชาติแล้วครับ เป็นทางแค่เลียบริมน้ำไปเฉยๆแล้วก็ข้างในนู้นก็จะเป็นหมู่บ้าน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นผา หน้าผาลึก ฮะ โอเค ถ่ายมุมสูงให้ดู นี่ เห็นไหม จากที่ยืนอยู่ตรงนี้นะ ถึงข้างล่างยี่สิบเมตร บางจุดน้ำก็ลึกประมาณสองเมตรถึงสามเมตรนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ ใครว่ายน้ำไม่เป็นอย่าเล่นนะ คนว่ายเป็นก็อย่าบางทีก็อย่าเล่นเพราะว่ามี ไอ้ตรงที่เป็น น้ำบนกับโขดหิน โอเค อ่าดูข้างใน อืม มาชมวิวกันตรงนี้อ่าโอเค สวยมาก ถ้าสะพานไม่ขาดก็เนี่ยเราก็จะเดินสำรวจชาติข้ามอีกฝั่งหนึ่งเดินไปฝั่งนู้นเดินไปเลย แต่ถ้าจะสำรวจฝั่งนู้นจริงๆครับ เราก็สามารถที่จะ ตรงข้างหน้าเลย มันจะมีทางขึ้นเป็นทางน้ำตก ครับ ขึ้นไป แล้วก็เดินมามาถึงตรงสะพานเนี้ยแค่นี้แล้วก็เดินกลับ เพราะว่ามันข้ามมาฝั่งนี้ไม่ได้ โอเค ร้อนมาก ไม่รู้ว่าเห็นข้างล่างหรือเปล่า เห็นไหม เดินมานี่ฉี่จักจั่นเต็มหน้าเลย ตลอดทางฉี่แต่เต็มหน้าเลยใส่ฉี่ตรงหัวเนี่ย โอเค ตอนนี้น่าจะใกล้จะห้าโมงแล้วได้เวลาที่อุทยานจะปิดแล้วเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับ เดี๋ยวตอนทางกลับเราก็จะแวะตรงจุดที่เขา เช็คอินถ่ายรูปกันนะครับจุดนั้นจะเป็นจุดที่ สวยมาก แล้วมันเป็นจุดที่เดินไม่ไม่ได้ยากลำบากไม่ได้เข้ามาไกลขนาดนี้ครับ จริงๆตรงนี้สวยนะแต่ว่า จุดที่สามารถถ่ายรูปได้มันค่อนข้างน้อยครับ อันตรายด้วยสูง แต่ถ้าเราถ่ายกับ น้ำครับริมธาร ตรงข้างล่างนู่น อันนี้ก็เยอะเลยยาวไปถึงนู่นประมาณระยะทางสองร้อยเมตร ถ่ายได้เต็มที่ โอเคเดี๋ยวเดินทางกลับไปตรงจุดที่ คนนิยมเช็คอินกันโอเคครับ เอา ก็ว่าแว่นตาหายไปไหน <laughs> มาอยู่ตรงนี้นี่เองไม่ตกตอนไหนเนี่ย ทางไหนได้ตรงนี้ ในที่สุด ในที่สุด ถึงแล้ว จุดเช็คอิน มีใครอยู่ไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีคนอยู่เลย อ่ะไปดู อ๋อ จุดตรงนู้นครับไปนั่งถ่ายรูปได้นะ ตรงนี้ก็ นั่งตรงนี้ได้แล้วก็ถ่ายขึ้นไปข้างบน นะสวย โอเค ผมจะเดินกลับแล้ว แล้วก็ใครที่มาก็เอาขยะมาก็เอาไปทิ้งข้างนอกด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมน้ำดื่มเพราะว่าร้อนมาก ก่อนที่จะเข้ามาก็จะมีเซ็นอยู่สองที่นะครับเซ็นตรง ด่านข้างหน้านู่น ก่อนที่จะเข้ามาในเขตเสร็จแล้วก็ ใครที่จะมาเดินสำรวจธรรมชาติก็ลงทะเบียนอีกทีหนึ่ง นะครับ ห้ามเอาขนมเข้ามาข้างในนะครับ เอามาได้แค่น้ำดื่มอย่างเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้ จบเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะอัปเดต ทุกๆเดือนนะครับว่ามันยังสามารถที่จะมาเที่ยวได้อีกหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าเกิดน้ำหลากปุ๊บเขาก็จะปิดทันทีนะครับ วันนี้ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนฝากติดตามช่องเพื่อที่ท่านจะไม่ได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไป สวัสดีครับเหนื่อย